ทาง DSI เนี่ยจะดำเนินการ
คือ โรงแรมก็เป็นชื่อโรงแรมก็คนไทยนั่นแหละครับแต่เนื่องจาก
ครับเป็นนอมินี
นะเป็นนอมินี
โรงแรมนี้เจ๊งหรืออะไรทั้งอย่าง
อ๋อ
ทางนี้ก็มาเทคโอเวอร์
อืม
แต่ใบอนุญาตยังเป็นของคนนั้นอยู่แต่คนนี้มาเช่าตลอดปี
อืม
ซึ่งคนไทยถ้าเป็นโรงแรมอยู่โอ้เดือนนี้จะมีคนหรือเปล่าก็ไม่รู้วันนั้นจะมาไหมแต่นี่เจ๊งหมดเลยก็สบายไปนะครับแล้วเขาก็ดูแลเขาเองไปหมดก็คือคล้ายๆว่ามาเทคโอเวอร์นั่นเอง
ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับครับ
นะครับแต่คนไทยเข้าไม่ได้
ที่ ตอนนี้จะว่าไปแล้วปัญหาเรื่องของจะเรียกว่าแก๊งต่างชาติหรืออะไรต่างๆที่ข่มขู่นักท่องเที่ยวหรือทำให้นักท่องเที่ยวไม่มั่นใจในการไปเที่ยวหรือไปอยู่เนี่ย
ครับ ครับครับ
ปัญหาเกิดขึ้นในจังหวัดภูเก็ตแล้วก็พัทยา
ครับ
จังหวัดใหญ่ๆใช่ไหมที่เป็นแหล่งเที่ยว
จังหวัดใหญ่ๆครับที่เป็นแหล่งท่อง
พัทยา
ใช่ไหมครับ
เที่ยวครับใช่ครับ
ที่อื่นก็ยังเบาบางกว่า
ใช่ครับ
อืม
ยังเป็นระบบมากกว่านะครับเริ่มเข้าที่เข้าทางอย่างพัทยาท่านก็ไป
ครับ ครับ อ่าครับ
ใช่ครับ
เคลียร์หลายๆอย่างแล้วแต่ว่าทางภูเก็ตเนี่ยค่อนข้างเอางี้แล้วกันครับคุณจอมไปต่างจังหวัด
ครับ อืม
ไปเชียงใหม่
ครับ
พอลงเครื่องบินสนามบินลงที่สนามบินเชียงใหม่ จองไว้ที่โรงแรม ABC อย่างนี้นะครับสมมติ
อ่าสมมติครับ
ABC
อ่า
รถ
มาปุ๊บรถโรงแรม ABC เขาจะมารอรับเขาจะมีลูกค้าเขาอยู่แล้วว่าวันนี้ลูกค้าเรามาไฟนี้จองโรงแรมไว้ปุ๊บโรงแรม
กี่คน ครับ
ABC มารอปั๊บ
ครับ
เราก็เดินขึ้นไป
อ่า
แต่ภูเก็ตไม่มีนะครับ
เอาแล้วทำไม
มีไม่ได้ครับ
อ๋อ
คือถ้าเกิดโรงแรม ABC เอารถมารับผู้โดยสาร
มารับ ที่สนามบินเกิดอะไรขึ้นฮะ
ก็โดนทุบ
โดนทุบ
ครับ
ครับ
ถ้าอย่างนั้น แก้ปัญหาอย่างไร
ก็ ทางการท่าเขาก็พยายามเอาไอ้นั่นมากันไอ้นี่มาเอายามเยอะมา
ตอนนี้
มันก็พอออกไปหน่อยปุ๊บลงลานจอดตรงไหนก็มีคือมีบทนักเลงอยู่ตลอด
อ่าครับครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาถ้าเป็นแบบมาเฟียอย่างเนี้ยมีผู้มีอิทธิพลอย่างเนี้ยก็ต้องฝ่ายที่เป็น ผู้บังคับใช้กฎหมายเนี่ย
อ๋อ
ทั้งหมดของเราเนี่ยนะครับ
ครับครับ
ใช่ครับ
ต้องเอามาช่วยกันป้องกันตรงนี้แต่
จะร่วมกัน
อืม
ทั้งหมดเนี่ยขอเรียนว่าเราก็ไม่ได้มาป้องกันให้กับหรือมาคุ้มครองให้กับ คิวรถตรงนี้หรือคิวรถตรงนู้นนะครับ
อืม
เราที่มาทำกันทั้งหมดเนี่ยเพราะว่าเพื่อการท่องเที่ยวของประเทศไทย
ครับอืม ใช่ครับ
ครับ
รัฐมนตรีฮะถ้าอย่างนั้นแก้ปัญหานี้อย่างไรเพราะว่ามีอยู่หลายจังหวัดเหมือนกันที่มีมาเฟียคุมสนามบินคุมโรงแรมเงี้ยแก้ยังไงฮะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ครับ ครับ สิ่งที่ อันแรกเนี่ยคุณหมายผมให้ความมั่นใจกับทางทูตานุทูต
ครับ
โดยผมบอกว่าอันเนี้ยผมจะบูรณาการร่วมกับตำรวจ ของสตช.
ครับ
และก็ DSI
ครับ
โดยเฉพาะ ชื่อเสียงของ DSI เนี่ยเป็นหลักประกันที่ทางทูตานุทูตก็พอใจ
อืม
ในครั้งแรกที่คุยกันนะแต่ตอนนี้พอทาง
ครับ
DSI ลงมาจริงแล้วเนี่ยความมั่นใจก็สูงมาก
ครับ
เหลือแต่ปฏิบัติการนั่นเอง
ที
ครับ
นี้ DSI จะทำอย่างไรจะแก้ปัญหาอย่างไรจะเอาใช้มาตรการทางกฎหมายจะใช้การแบ่งกันอะไรยังไงหรือยังไงมองกัน
ครับ ก็คือว่าลงไปที่ว่านี่เนี่ยนะใครที่เป็นมาเฟียเป็นนักเลงอันธพาลเราก็ไปสืบสวนดำเนินการไป
มีแบ็คลิสต์ไหมครับ
มีครับมีแล้วก็สืบอยู่แต่ที่สำคัญเราจะเล่นไม้หนักอย่างอื่นด้วย
ครับ หนักที่ว่าคืออะไรฮะ
ก็คือเรื่องภาษี
ตอนนี้ก็ไม่เสียภาษีอยู่แล้วหรือเสียแต่ว่าอาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือไง
ก็
หรือไม่เสียเลย
ส่วนใหญ่ก็คงจะไม่เสีย
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดมีรถได้ยังไงมีบ้านได้ยังไงมีนั่นได้ยังไงก็
เออ ครับ
จะเข้าข่ายฟอกเงิน
อืม
เราก็มีอำนาจที่ฟอกเงินทางปปงกับDSIเราก็จะร่วมมือกันทำ
อืมอืม
นะครับที่จะจัดการพวกที่ทำผิดแล้วก็
ครับ
มีเงินเยอะๆอย่างเงี้ยมีที่มาไหม
อืม ครับ
เอามาจากไหน
ตอนนี้มีเบาะแสบ้างแล้วอย่างว่าแก๊งมาเฟียที่เข้ามาเป็นแก๊งต่างชาติแต่มาในประเทศไทยเนี่ยมีเกี่ยวข้องกับขบวนการยาเสพติดการค้าอาวุธสงครามเรื่องของการฟอกเงิน
ครับ ครับ ม
เริ่มมีข้อเท็จจริงเข้ามาบ้างแล้วยัง
ันจะเป็นแพ็กเกจกันเลยครับ
อ่าฮะ
พอเป็นมาเฟียแล้วก็ต้อง
อ่า
มีเรื่องยา
เรื่องยาเสพติด
เรื่องไอ้รถทั้งหลายแหน่เนี่ยนะครับ
อ่า
ผลประโยชน์ของเขานะฮะตั้งแต่รถป้ายดำ
ครับ
พวกแท็กซี่ วินต่างๆแล้วก็ นวดด้วย
อืม
นวดตามเต็นท์ต่างๆเนี่ยนะครับก็มีมาเฟีย
อ่าฮะ อืม
ไอ้เบาะเตียงผ้าใบ
อืม
นะครับจนไปถึงร้านอาหารจนถึงโรงแรมจนถึงอะไรทุกอย่างเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
บางทีได้ยินข่าวแล้วก็ตกใจนะครับว่ามีบางครั้งเนี่ย ผู้พัก นักท่องเที่ยวเนี่ยมาพักในโรงแรมและป่วย
ครับ อ่า
ก็โทรไปเรียกโรงพยาบาลรถโรงพยาบาล ambulance มาวอมาถึงหน้าโรงแรมแล้วขึ้นรถไม่ได้
ครับครับ อืม
ต้องขึ้นรถของมาเฟียถึงจะได้
อืม
คือคนพวกคนไทยนะพวก
ครับ อ๋อมีคนไทยใช่ไหมอันนี้
นั่นเนี่ย ก็คือพวกที่เป็น
ก็ ทำงานร่วมกับ
คือโรงแรมในภูเก็ตเนี่ยสร้างไม่ทันเสร็จเลยมีคนจองคิวแล้ว
คิวตรงไหนคิวอะไรคิวรถเหรอิ
ค วรถเนี่ยหน้าโรงแรมเนี่ย
ครับ
เขาสงวนของเขาไว้แล้วแล้วจะมาทำได้ไงก็ต้องมีฤทธิ์พอสมควร
อ๋อ อืมอืมครับ
ใช่ไหมแต่ทีตาสาก็มาไม่ได้ต้องมีฤทธิ์พอสมควร
ครับ ครับ
พอมาถึงปุ๊บ ก็เป็นเจ้าของพื้นที่เลยเพราะนั้นรถคนอื่นจะมา
อืมอืม ครับ
แม้กระทั่งคนป่วยรับคนป่วยยังไม่ได้ต้องขึ้นรถของเขาไปพาไปโรงพยาบาลเอง
อืม อืมครับ
ถึงขนาดนั้น
ทีนี้ถ้าเจอปัญหาแบบนี้เนี่ย มีการร้องเรียนเนี่ยเราจะเข้าไปแก้ปัญหาได้ทันทีไหมครับ
ครับก็เนี่ยแหละที่เข้าไปเลยครับว่า
ร้องเรียนกับ DSI เนี่ยนะฮะ ครับครับ
ตรงไหนที่เป็นมาเฟียแล้วทำไมถึงตรงนี้
ใช่
ทำไมถึงคนอื่นทำไมถึงเข้ามาไม่ได้เพราะอะไร
อืม ครับครับ
นะครับอะไรเงี้ย
ถึงที่สุดแล้วจะใช้มาตรการที่ถ้าเราเห็นหลักฐานมีความชัดเจนเนี่ย ยึดทรัพย์อะไรต่างๆเนี่ย
ครับดำเนินคดีเราจะดำเนินคดีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการโชคทรัพย์
เป็นโอกาส ครับ
นะครับและเรื่องอ้างยี่ซ่องโจรพวกนี้นะที่เป็นมาเฟียเนี่ยนะครับ
อ่า ครับ
ซึ่งตรงนี้จะอยู่ในฐานข้อมูล
ครับ
ในฐาน มูลฐานหลักของปปงอยู่แล้ว
ซึ่งถ้ามีพบหลักฐานก็สามารถที่จะไปสู่ขั้นตอนนั้นได้นะครับ
ฟอกได้ฟอกได้ ครับได้ครับได้
ครับเลือก
รัฐมนตรีฮะ
ครับ
ถึงแม้เราจะมีเป้าหมายว่าจะต้องให้รายได้เรามีรายได้หลักจากการท่องเที่ยวค่อนข้างมาก
ครับ ใช่ครับ ครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นปัญหาแบบนี้เนี่ย
ครับ
จะแก้อย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาสำคัญ
ครับ
ที่ทำให้การท่องเที่ยวของเรายังคงมีปัญหาอยู่เนี่ย
ครับ
กฎหมายก็เป็นหนึ่งแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
มีอะไรอีกครับ
ตอนนี้ก็คือสิ่งที่ทางนอกเหนือจากทาง DSI ได้กรุณาในเรื่องปราบปรามแล้ว
อืม
ทางผมก็ต้องไปคิดแก้ในเรื่องของสิ่งที่เขาทางธุรกิจท่องเที่ยวบ่นว่าเป็นประเด็น
ครับ
นะฮะไม่ว่าจะเรื่องของการขาดแคลนไกด์มัคคุเทศก์หรืออะไรก็ตามเรื่องรถยนต์เรื่องอะไรเงี้ย
อืม อ๋อครับ ครับ
มันมีผลกระทบต่อเนื่อง
อืม
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด เหตุการณ์ที่เกิดเนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยเขาร้องทุกข์มาเอง
อืม
ร้องทุกข์ว่า คนภูเก็ตเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยอยู่อาศัยในนั้นไม่ถึง 50% นอกนั้นจะเป็นคนต่างถิ่น
อืม ครับ
เข้ามาทำธุรกิจ
ครับ
แล้วก็นำสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเข้ามา
อืม
อย่างเช่นรถแท็กซี่
อ่า
ก็ส่วนใหญ่ก็มาจากที่อื่นทั้งนั้น
ครับ
นะฮะซึ่งท่านรองญาณพลท่านก็บอกว่าบางทีก็เอาตุ๊กๆจากเมืองนนท์ไปซะด้วยซ้ำไป
อืม อ่า
หล
ครับ
นี่ก็คือปัญหา
ายสิบ
ครับครับทีนี้ปัญหาอันหนึ่งที่เป็นปัญหาที่พูดกันมากในระดับนานาชาติกับปัญหาในประเทศไทยก็คือเรื่องของอุบัติเหตุ
ครับ
ใช่ครับ
นะฮะล่าสุดนี้ก็มีการพูดถึงว่ามีการเตือน
นี่แหละครับ ถูกต้อง ถูกต้องครับ
นะฮะอังกฤษเอ่ยสหรัฐอเมริกาเอ่ยเฮ้ยมาเมืองไทยต้องระวังนะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ขับรถขับลาบนถนนนะตายง่ายนะ
ใช่ครับ ครับ
แก้ปัญหานี้อย่างไรฮะ
นี่ก็คือสิ่งที่จะต้องแก้ไขโดยเฉพาะอย่างยิ่งกฎหมายผมเวิร์กช็อปได้ไปประชุมร่วมกับคมนาคม
ครับ
สิ่งที่ทางทูตอังกฤษได้มา complain มากก็คือเรื่องของเยาวชนชาวอังกฤษนี่มาเสียชีวิตในเมืองไทยมาก
อืม
เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์
เหรอ อ๋อเขาขับรถไม่
นะฮะที่บ้านเขาเนี่ยการขับ
เออ ระบบจราจรไหม
ยาก แต่พอมาถึงปั๊บเนี่ย
ผมบิดกันใหญ่เลย
ของเราเนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยเอาสองอย่างเองเอาพาสปอร์ตกับเอาสตังค์
จ่ายเงินอย่างเดียว
เออ
นอกนั้นขึ้นรถได้เลย
อ่าเดี๋ยวคุณได้เลยแต่ว่าการขับขี่ก็ต้องอยู่ที่เขาด้วย
ก็นั่นแหละก็ยังไม่เป็น
เป็น
ใช่ไหม
ก็ใช่สิครับ
ไม่เป็นก็แล้วแต่
เป็นไม่เป็นก็ตกข้างทางตาย
อ๋อ
นี่คือเสียชีวิตมาก
เออ
นี่คือสิ่งที่ทาง
แล้วทีนี้จะ
กระทรวงต้องแก้ไข
คือจะแก้อย่างเพราะว่าเนี่ยอย่าว่าแต่ชาวต่างชาติเลยคนไทยก็แต่ละ
ใช่ครับ
เทศกาลก็ตายกันเป็นพักเป็นร้อยเนี่ย
ถูกต้องครับอันนี้คือความปลอดภัย
ทีนี้เรา ทีนี้จะ
แล้วมีเรื่องเมาใช่ครับเมาแถมมาด้วยอีก
สร้างความมั่นใจได้ยังไง ฮะ
<laughs> มีเรื่องเมาเรื่องอะไรมาด้วยอีกใช่
ก็ ครับผม
เออ
ไหมก็จริง
ก็ได้คุยกับทางคมนาคมทางคมเริ่มแล้ว
ครับ
ก็คือ1ต้องติดตั้ง GPS 2 ฮะ
GPS
GPS ติดตั้งรถโดยสาร
อ่า ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทางมีครอบครัวชาวอังกฤษที่ลูกชายก็เสียชีวิตจาก
อืม
อุบัติเหตุ
มอเตอร์ไซค์
รถตู้
รถตู้อ่า
ที่คว่ำที่กลับมาจากระนอง
ครับอืม
นะฮะเขาก็บอกว่าน่าจะมีมาตรการมากกว่านี้
อืม
นักท่องเที่ยวที่ถูกขโมยในรถบัสและทรัพย์สินเนี่ย
ใช่ขโมยนี่ก็เป็นอีก
ผมก็เสนอให้ทางสมาคมเนี่ยติดตั้งไอ้
ใต้ท้อง
video streaming เดี๋ยวนี้ระบบ
อืม
3G เราไปทั่วประเทศละ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าติดตั้ง GPS ก็ดีกล้องวงจรปิด
อืม อืม
อย่างเงี้ยมันจะช่วยในเรื่องของการแก้ไขปัญหาได้
อืมซึ่งอันนี้ต้องทำงานร่วมกับกระทรวงคมนาคมใกล้ชิดเหมือนกัน
ครับ กรมการเขาเริ่มดำเนินการไปแล้วครับ
นะครับ ทีนี้เป้าหมายปี58
ปีมา58เนี่ย
2.2 ล้านล้านเนี่ยทำได้ไหมฮะ
2.2 ล้านล้านนะฮะนักท่องเที่ยว คิดว่าถ้าไม่มีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงนะฮะเป้านี่น่าจะถึง
อืม
นะฮะในนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยประมาณ30 ล้านคนรายได้ 2.2 ล้านล้านบาท
อืม
เพราะทุกวันนี้เนี่ย ก็คาดการณ์ว่านักท่องเที่ยวจะมาถึงประเทศไทยเนี่ยเที่ยวประเทศไทยเนี่ย26 ล้านคน
อืมครับ
นะฮะรายได้น่าจะอยู่ที่ 1.6 ล้านล้าน
ครับ
นะครับไม่ต่ำกว่านี้แน่นอน
อืม ครับมีแนวทางในการที่จะพัฒนาอะไรต่อไหมครับแหล่งท่องเที่ยวที่ยังคง
ครับ
พัฒนาเพิ่มขึ้นให้ความมั่นใจกับนักท่องเที่ยวมากขึ้น
ก็ ครับ ก็หมายถึงว่าเราจะเน้นประเภทของ unseen เพราะนักท่องเที่ยวชาวยุโรปเนี่ยเขาชอบสงบ
อืม
นักท่องเที่ยวชาวเอเชียชอบสนุกคลึกครื้น
อืม
คนละรสนิยมเลย
ครับครับ
นะฮะคนเอเชียมาคนยุโรปหนี
อืม ครับแหมเวลาหมดแล้วจริงๆแล้วมีหลายประเด็นที่ท่านผู้ชมฝากคำถามมานะครับคำถามแรกก็คือจะดูแลในเรื่องของการพกพาอาวุธเข้าไปในแหล่งท่องเที่ยวอย่างไรคือมักจะมีคนเอาอาวุธเข้าไปยามค่ำคืนอะไรต่างๆนี้เราจะ
ครับ ครับ ครับครับ
แก้ปัญหานี้ได้ไหมฮะ
คือทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยนะครับทางเราเนี่ยได้ตกลงกันว่าจะตั้งศูนย์ปฏิบัติการร่วม
ครับ อืม
ขึ้นมานะครับเพื่อป้องกันปราบปรามผู้มีอิทธิพล
อืม
ที่เป็นภัยต่อการท่องเที่ยวนะครับตั้งศูนย์ขึ้นมาซึ่งศูนย์คนนี้อันนี้เนี่ยDSI
ต่อการท่องเที่ยวตั้งศูนย์ขึ้นมาเลย
คนเดียวทำไม่สำเร็จหรอกครับ
ครับ
ตอนนี้ที่ร่วมมือคือ
กระทรวง
ทางกระทรวง
การท่องเที่ยว
การท่องเที่ยวและการและกีฬาเนี่ย
ครับ
กีฬาฮะ
นะครับอันนี้หนึ่งนะครับ
DSI
DSI นะครับแล้วก็ทางจังหวัด
ครับ
นะครับทางจังหวัดภูเก็ตนะครับ
อืม
ตำรวจ
ครับ
แล้วก็
ตำรวจท่องเที่ยว
ตำรวจภูธรจังหวัด
ครับ
อืม
ภูเก็ตกับตำรวจท่องเที่ยว
ครับ
นะครับคือตรงเนี้ยต้องกำลัง
ศูนย์นี้จะมีในทุกจังหวัดหรือเฉพาะที่จังหวัดท่องเที่ยว
ตอนนี้มีที่ภูเก็ตก่อนเป็นนำร่อง
อ๋อ
เริ่ม
นะครับ
ครับ
ก่อนครับ
แต่ทั้งสำคัญเนี่ย
พัทยาไม่มีเหรอครับ
ทั้งเดี๋ยวก็
มีครับเดี๋ยว
มี
จะ
มีต่อไปครับ
มีด้วยฮะ
ครับ
คือทั้งหมดเนี่ย เป็นแค่เรียกว่า4 คน4 หน่วยงานเนี่ยที่ทำ
ครับ ฮะ
บูรณาการ
แต่จริงๆแล้วคือพี่น้องประชาชน
คนไทย
เจ้าของต้องช่วยกันผนึกกำลัง
ต้องช่วยกันใช่ครับช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวที่สำคัญนะฮะเป็นคำถามไม่ต้องตอบก็ได้นะครับไกด์นำเที่ยวทุกคนอยากให้มีบัตรแสดงตนเพื่อมีความมีสะดวกในการ
นะครับ ครับครับ
ครับ
ตรวจสอบได้
ครับ
นะครับอันนี้มีไหมฮะ
อันนี้ หาวิธีกับผมแก้ไขแล้วครับก็คิดว่าในเร็ววันนี้จะมีปัญหาเรื่องบัตรปลอมก็จะหมดไปครับ
ครับ เนี่ยก็มีการบัตรปลอมแล้วก็ใช้เงินซื้อกัน
ครับผม ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ
อันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เราก็พูดไปแล้วว่าไกด์เองก็มีพฤติกรรมข่มขู่อยู่เหมือนกันอันนี้จะแก้อย่างไรนะครับเรื่องของพกพาอาวุธก็ว่าไปแล้วรวมทั้งเรื่องของ
ใช่ครับ จริงครับ
ข้อแนะนำอื่นๆเดี๋ยวก็จะได้คุยกันต่อนะครับ
ครับ
ก็หวังว่าน่าจะได้ตามเป้านะฮะ
ครับผม
2.2 ล้านล้านนะครับเท่ากับเงินกู้เลย
ครับ
ต้องร่วมมือกันครับ
<laughs> ปี 58ใช่ไหมฮะที่จะได้มานะครับวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับที่ร่วมรายการขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับใช่ปี58ครับ ครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ
แต่นี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงสำหรับคืนนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมแขกรับเชิญทั้งสองท่านผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ